เช้าแล้ว
บรรยากาศเมืองปูเน่ค่ะ
วันที่สอง ของที่เมืองปูเน่ ห้องวิวห้อง จากวิวห้อง ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้ากันค่ะ
ขนมปังอร่อย
นี่ sausage
อ่าไม่เป็นซอสเซจ
ไข่ต้ม นี่มี batter เหรอ นี่ค่ะ
โค
โอ้ห้าเอาเป็นข้าว
อ๋อเป็นข้าว
นี่คือ
อันนี้เป็นแบบ
อะไรเจีย
อะไรสักอย่าง เสิร์ฟยิ่ง
ข้าวหนู
ก็เป็นเหมือนเหมือนแป้ง
ข้าวเหมือนซาลาเปาไหม
ซาลาเปาคล้ายๆซาลาเปา
ใช่ไหม อันนี้ขนมปัง
อ๋อเป็นขนมปัง
อันนี้คืออะไร นี่เจ้าเคยมาแล้ว
โจ๊กไม่รู้สักอย่างเลยโจ๊กก็มาแบบนี้แหละเปิดเปิดเอาแล้วโจ๊กก็เดินกลับไปที่ขนมปัง
มันฝรั่ง นี่นี่ ผัดผักจะกินได้ อันนี้ต้องเป็น
ชิ้นหมักถั่ว
น้ำซุปเขาแน่ๆเลย
อาหารเช้า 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 อ่ะ อาหารเช้าเป็นไงบ้าง
กินได้
กินอยู่แค่นี้
แต่ได้ไม่มีเนย
นี่ไงเหมือนกันไข่ดาว
นี่กับเกลือ
เช้า
มันไม่มีเนยจะอยากกินขนมปังกับขนมปังอันนี้เค็มเค็ม เค็มเค็ม ปีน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  พี่มาโนที่นี่ที่วัดอะไรนะคะ
แม่ไปหาไปหา
อันนี้วัดอะไรนะคะ
เดินเดินเดิน
चिंतामणि
ชินตามณี
मंदिर।
इधर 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 इधर
ไปทางไหนคะ
क्या
ข้างในถ่ายได้
ถ่ายถ่ายตรงนี้จ้ะ
अंदर फोटो तो ले नहीं सकते? ले सकता
ขอบคุณค่ะ
नहीं लेंगे। चप्पल जूता।
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระพิฆเนศข้างในนะคะ แต่ว่าข้างในเขาห้ามถ่ายค่ะ ถ่ายได้แต่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะที่วัดจินดามณีใช่ไหมคะ
चिंतामणि
จินตามณีเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ไปที่ไหนต่อคะพี่มโนช
ไป इसके बाद कहाँ चलना? इसके बाद कहाँ चलना आपको? हाँ,
रंजन गांव।
ไปลันจันกาว
ลันจันเกา
ลันจันกาว
ไกลไหมคะจากที่นี่
ที่ลันจันกาวมีอะไร
यहाँ से कितना दूर होगा बॉस?
तीस किलो।
สามสิบกิโลห่างจากนี้สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
กิโล
กิโล
กิโลประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบชั่วโมงนึง ตามรอยอัตตวินายกะทั้งแปดตอนนี้ได้สามแล้วค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้ได้สองแล้วค่ะ
อะไรนะ
บอกตามรอยอัตตวินายกะทั้งแปด ตอนนี้ได้มาสองแล้วค่ะ
แล้วได้สามแล้วเหรอ
สอง เมื่อวานไป
สองเมื่อวันหนึ่ง
บัลลาเลศวร แล้วเมื่อกี้ไปศรีจินดามณี ต่อไป ไปที่เมือง โมเลกาว ชื่ออะไรนะคะที่โมเลกาว
ลันจันกาว
ลันจันกาว พระพิฆเนศนามว่า ชื่อว่า
มหากนปติ
มหากลปตี go
ตอนนี้เราถึงวัดที่สองแล้วนะคะ
วัดที่สองของวันนี้
วัดที่สองของวันนี้ค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศ เสียง กำลังเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวถามเขาก่อนค่ะว่าถ่ายได้ไหม พี่มาโนชถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้จุดนี้ถ่ายได้
จุดนี้ถ่ายได้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
วัดไป
เดินออกมาแล้วไหว้เสร็จแล้วแล้ว กำลังไปเอารองเท้าค่ะ เราเดินออกมาจากตรงนู้นที่จอดรถ ออกมาเป็นวงกลมจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยว เราไป วัดที่สามค่ะ จากตรงนี้พี่เขาบอกว่าเดินทางประมาณ แปดสิบ กิโล และระหว่างทางเราจะแวะทานข้าวกลางวันกันด้วยค่ะ วันนี้จะลองทานอาหารอินเดีย พี่มาทานนั่งทานด้วยกัน
นั่งด้วยกันเลย สอนหนูกินด้วย
มังสวิรัติ
อ๋อ
ไม่เคยกินเนื้อสัตว์
พี่และพี่พี่อะไรนะ
อาราบินมามา
พี่อาราบินเป็นมังสวิรัติด้วยไหมคะ
มังสวิรัติไม่มันกินแต่ว่าตอนนี้มันไม่กิน
เดี๋ยวจะต้องตั้งมาดิ ใช่ไหมคะ
ข้าวผัดเบจ
ข้าวผัดมังสวิรัตินี่ไง Chicken fried rice เอาไหมข้าวผัด
อ๋อ
เอาไหม chicken fried rice
ไก่
แบ่งกันไหม
ข้าวผัด
เออเออเอออันนี้อะไรคะ
ข้าวหมกไก่
เอ้ยเอานี้ดีกว่าอันนั้นไม่เอาอันนั้นให้พี่
เออลองอันนี้ดีกว่า อันนี้ก่อน
อืม
อร่อยต้องทำหน้าไงอย่างนี้เหรอ
อืม
อันนี้ อันนี้
नहीं हम लोग को नहीं लगा,
เขาบอกว่าเป็นน้ำโค้ก
वो उन लोग का है,
ของอินเดีย
हमको पूरे एक, एक पोर्शन में ला के वही लगा।
รสชาติคล้ายๆก๊อป
हाँ हम लोग non veg chilli.
thank you ก๊อป
เริ่มต้น chicken chilli
โอเคโอเคโอเค
พอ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 
โอ้มันใส่หมด
ใส่ให้หมด
อะไรอ ร้อน
เดี๋ยวว่างนะเดี๋ยวคุณรีบร้อน
ร้อน อืมอืมทำมาด้วยเหรอ
ไม่ให้ชิมดูว่าอร่อยไหม
วิอะไรเนี่ยร้อนแรงมาเลยโจ๊ก
อันนี้อัลลาบิน
เฮ้ย
โหร้อนแรงมาเลย
थोड़ा करेंगे यार, हम नहीं लेंगे कौन खाएगा।
มันเป็นเวจจี้ใช่ไหมเป็นเวจเออ
ใช่ครับ ไม่
Chicken
บิริยานี
biryani
เรามาถึงวัดที่สามแล้วนะคะ
ลงมันทำเป็น
พระองค์พระพิฆเนศ
นมวัว
ข้างในเราจะเข้าไปถ่ายไม่ได้
ขนม นมวัวนี่มาทำเป็นขนม
ปิดกล้องกัน ถ่ายได้แค่นี้
จะแจก คือ
เมื่อกี้ได้อันนี้มาเขาเอามาแจก คนที่เขามาทำพิธีเขามาแจกเขาบอกว่าทำบุญทำทาน คือขนม
เขาเรียกขนมอินถ้าถ้าเกิดบ้านเขาเรียกเขาเรียกขนม
โมดักขนมโมดัก
อ๋อ
อินเดีย
ขนมโมดักเอาไว้สำหรับไหว้พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเสร็จแล้วมากินเพราะว่าเรานับถือเป็นขนมที่ถวายพระไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้ กินนม
นมทำมาจากนม
นมแหละ นมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
นมจนแห้ง
ขูดขึ้นไฟแล้วขูดจนแห้ง
อ่า เนี่ยเอาออกเอาคอนเทนต์สุด
ใส่ทีเดียวตั้งลูก
ใส่ทีเดียวลูกเลย
เป๊ปซี่อินเดีย
นี่แหละ Mountain Dew อินเดีย
เฮ้ยเขาเคยกิน
เป็นไง
ก็มาทนดิวก็เซเว่นอัพอะ
จะไม่รู้อะลิ้นจะพังอยู่เหมือนจะชิมดิอร่อยไหม อะไร อะไร นี่ถึงวัดที่สี่แล้วนะคะ อันนี้เป็นต้องเดินขึ้นไปประมาณ
สามร้อยเก้าสามร้อยขั้น
สาม สามร้อยขั้นนะคะ ขึ้นไปบนภูเขาตรงนู้น นู่นภูเขา
बड़ा माल है इधर, बड़ा मूर्ति ना बनाना पड़ता है। बना के दूं क्या?
แน่จริง
नहीं नहीं नहीं, कितना?
สิบรูปีนี่ แหละดีที่สุดแล้วพี่
Ten ten.
โอเค เออเออเออ อ่ะเขา
Thank you.
อ่ะอ่ะสี่ four four
हे किती त्यांचं ना दोघांचं आलं. बंदरला चणे घ्या ना दादा. हो. दादा
บ๊ายบาย
माकडे आहे ना वर त्यांना टाकायचं.
นั่นน่ะ
อันนี้คืออะไร
เขาอยากจะถ่ายรูปผู้หญิงอินเดียเขาอยากจะถ่ายรูปกับพี่พี่
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ให้ขอขอถ่ายด้วยได้ไหมอ๋อ
हो जाएगा।
ไป อันนี้คือเขาขอถ่ายรูป ไป อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
ऐसे हम वहीं जाके बैठ गए थे बीचों में,
หนึ่งสองสาม
सब आए हथौड़ा पकड़ के लवंडे थे ना सब लड़के, खींच के ले गए।
Thank you.
อาราบา
โอเคครับ
อารมณ์แบบดาราสาวท่านหนึ่งเขาขอถ่ายรูป
เชิญครับอ้าวอย่าห่วง
รู้สึกว่าเดินมานิดเดียว แต่ทำไมเหนื่อยยังบอกไม่ถูก เฮ้ย สู้ๆ ทำไมเหนื่อยกว่าเวลาวะ น้ำใจยังไม่เหนื่อยเลย No. Okay. I need to wait her. ตอนนี้อยู่กับพี่ ปิยะ ปิยะภาษาอินเดียแปลว่าพี่ชายค่ะ ปิยะ ปิยะอาราบิน อารามิน your name อาราบิน ปิยะอาราบิน right ปิยะอาราบิน yes go go Hey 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 yeah yeah ได้เพื่อนร่วมทางใหม่อ่ะ ถึงแล้ว มาเรีย มาเรีย นามาสเต คือตอนนี้อยู่ท่ามกลางเพื่อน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 อยากถ่ายรูปด้วย โอ้ย โอ้ย คือตอนนี้คือเขาอยากถ่ายรูปค่ะ เพื่อนนี่เพื่อน จ้า โอเค ได้ค่ะเพื่อน อาจจะเข้ามา เพื่อนดูสิเพื่อนขอถ่ายรูป ไปไปพี่ เอาเพื่อนเพื่อนเย้ ตอนนี้ค่ะมาอารัมตีไฟค่ะ
ไปข้างหลังส่งข้างหลังด้วย
मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा.
गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती
โมเรีย
विजयात्मकम.
เราได้ทำพิธีติดไฟเสร็จแล้ว เราออกไปถ่ายรูปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เขาขอเราถ่ายรูป เต Namaste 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 ค่ะ Namaste Namaste ไปลงได้
सोडा दे दो।
ขอบคุณค่ะ ร่างกายต้องการความหวานค่ะ เท่าไหร่ครับ ไกลจังไป
โซดา
อ๋อเออเมื่อเช้าที่โรงแรมก็เป็น
กินแบบพี่เขา มีแล้วก็เทียม
อร่อยไหมไม่อร่อยกว่ากลางวันเยอะรถ
เดี๋ยวมันแห้ง
รถติดจะได้ร้อน
อาชา นี่ไง
ไปไหนอะ ไปไหนนะเขาไปไหนอ๋อกลับโรงแรม
กลับโรงแรมอ่ะอ่ะกลับโรงแรมแล้วแม่โรงแรมอยู่ไหนนู่นโนโวเทลโนโวเทล
นี่คือรถไฟฟ้า
สถานีรถไฟฟ้าขายบ้านเรา
ไฟฟ้า เป็นสถานีที่ติดกับโรงแรมเราค่ะโนโวเทล เราแค่อยากมาเดินเล่นเฉยๆ
Namaste. One อะไรแบบ thank you อันหนึ่งเลยจ้ะของหมด อันหนึ่งขายของหมด โอเค โอเค Thank you.
เนี่ย ได้ รอข้ามถนน ก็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  ข้ามถนนมาเข้าโรงแรมได้แหละ
เขาเลยเมื่อกี้ไม่ไม่ได้ส่องกล้องเลยถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เห็นไหม เจอกันพรุ่งนี้
กลับโรงแรมแล้วค่ะ คืนนี้นอนเจอกันพรุ่งเช้า
เข้าโรงแรมแล้วค่ะ ขึ้นห้องนอนได้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย